กายวัตถุสร้างโลกชิ้นเดียวเท่านั้น
ก็เรื่องอะไรจะปล่อยให้หมามันมาคาบไป เรื่องนี้ฉันต้องให้ยายเพียงมาระงับ
ฉันขอร้องนะเฉิด ไอ้ที่มาก็เพราะเรื่องนี้ มีคนเห็นเธอควงกับตราบุญอย่างใกล้ชิด มันน่าเกลียดนะ ตราบุญเขาแต่งงานแล้ว จะบอกเพียงเท่านี้เองเหรอ ฉันคบกับคุณตราบุญไม่ได้หวังแต่งงานกับเขาสักหน่อย คิดมากไปได้ ดูถูกใจกันเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่ชอบเรื่องจุกจิกรำคาญใจ นี่คือเหตุผลที่ฉันไม่มีเพื่อนผู้หญิงมากนะ นอกจากเธอ เฉิด คนสวยๆอย่างเธอหาใครที่ไหนก็ได้ ยายนางเป็นโรคหัวใจเธอก็รู้ ฉันไม่อยากให้เธอฆ่าเขา ฉันไม่แคร์นะว่าใครจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้ฉันจะบอกให้เธอสบายใจได้ว่าตราบุญกับฉันยังไม่มีอะไรเกินเลยกัน ถ้าถึงขั้นประกบก้าวก่ายกันบนเตียงเมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะบอกเธอเป็นคนแรก คืนนี้กินเลี้ยงอีกเหรอคะ
สังสรรค์น่ะ คงจะดึกสักหน่อย เดี๋ยวผมจะให้ปลางมานอนเป็นเพื่อน
ค่ะ
นางไม่คิดอะไรมากใช่ไหม
ไม่คิดหรอกค่ะ นางพอใจ ที่บุญมีโอกาสออกไปพบเพื่อนฝูงบ่อยๆ ไม่อยากให้เครียดค่ะ
ผมไปก่อนนะ
ค่ะ
อยู่เป็นเพื่อนนางหน่อยนะพี่อาจจะกลับดึก
ไม่ติ่งไปบอกแล้วค่ะ พี่บุญคะ พี่บุญพบคุณเฉิดฉันบ่อยไหมคะ ปรางทราบว่าเธอทำงานอยู่ที่ตึกนั้น
ก็เดินสวนทางกันทุกวัน
เหรอคะ สวนทางกันเท่านั้นเหรอ คนรู้จักกันดีอย่างนั้นแค่เดินสวนทางกันก็ห่างเหินแย่สิ
เคยกินข้าวด้วยกันมื้อสองมื้อรู้สึกว่าเขาเป็นคนเปิดเผยดี
ก็ดีค่ะ ดีกว่าคนปิดปิดบังบัง ปรางขอสัญญาพี่บุญสักข้อได้นะ
อะไรเหรอ
ปรางขอให้พี่บุญรักพี่นางให้นานที่สุด
ทำไมปรางพูดอย่างนั้นน่ะทุกวันนี้พี่รักนางน้อยเกินไปอย่างนั้นเหรอ
ปรางไม่แคร์หรอกค่ะว่าพี่บุญจะรักพี่สาวของปรางมากหรือน้อยแต่ขอให้รักพี่นางให้นานที่สุดแค่ชีวิตของพี่นางเท่านั้นก็พอ
พี่อยากให้ปรางรู้ใจพี่ เข้ามานั่งอยู่ในหัวใจของพี่ จะได้รู้ว่าพี่รักนางแค่ไหน รักมานาน และรู้สึกยังไง ก็รู้สึกอย่างนั้นตลอดไป
<laughs> ขอบคุณค่ะ ปลางถือว่าเป็นข้อสัญญาแล้วนะพี่บุญ
พี่ไปก่อนนะ
คืนนี้พี่บุญจะไม่กลับบ้านเหรอคะพี่นาง
เขาพูดไปอย่างนั้นเองละมั้งจ๊ะ ไม่เคยทำอย่างนั้นสักทีนี่
หมู่เนี่ยพี่บุญมีนัดข้างนอกบ่อยเหมือนกันนะคะ
ก็ไม่กี่ครั้ง ความจริงน่ะเขาก็เครียดกับงานอยู่แล้วกักกันให้อยู่แต่ในบ้านมากนักก็ไม่ไหว
เดี๋ยวปลางรับเองค่ะ
จ้ะ
ฮัลโหล พี่อ้อมค่ะอยากพูดกับพี่นาง
ขอบใจจ้ะ
ค่ะ
ว่าไงยะหล่อน
นี่แม่นักบุญ ห้ามห้ามผัวเธอไว้มั่งนะ
เรื่องอะไรจ๊ะ
รู้ไหมว่าตราบุญกับแม่เฉิดฉันน่ะ เขาแอบนัดพบกันเสมอๆเลยเลิกเขาเจอ เขาบอกว่าอีอ๋อมมีอะไรกัน
เขายืนยันว่าสองคนเนี่ยต้องมีอะไรกันแน่นอนเขาไปสืบประวัติแม่ระเบิดเพลิงคนนั้นมาแล้ว
เขาว่าชอบมั่วผู้ชายฝรั่งมังค่ารอกกันจะเปลอะแบบฟรีเซ็ต
เลิศเขายืนยันว่ามันต้องลากตราบุญแน่ๆ
คนของเราอ่ะฉันเชิญไม่ถึงหรอก อย่าปล่อยนักนะ
โดนสปริงของแม่คนนั้นเข้าเธอเอ้ยมีหวังเด้งจนตะครุบไม่ทันจ้ะ
ได้ยินไหมนาง
นาง
ต้องรีบห้ามปรามกันไหมนะ
พี่นาง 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 พี่นางน้าติง น้าติง น้าติงเร็วสิ พี่นางเป็นอะไรก็ไม่รู้
นาง
เอารถออกเดี๋ยวนี้
นางขา
ครับ
ผมฉีดยานอนหลับให้แล้ว คงจะหลับไปจนถึงเช้าพรุ่งนี้
อาการจะร้ายแรงขึ้นมาอีกไหมคะหมอ
คิดว่าไม่เป็นไรครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเรียกได้ทุกเวลานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ขออย่าให้พี่นางเป็นอะไรมากไปกว่านี้เลย
คงไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะคุณปลากลับไปบ้านก่อนก็แล้วกันพรุ่งนี้ค่อยมาเปลี่ยนดิฉัน
ไม่อยากไปเลยอ่ะ
ไปเถอะค่ะอยู่ก็ทำอะไรไม่ได้ดิฉันดูทางนี้เองค่ะ กลับไปพักผ่อนเถอะ นะคะ
เอาอีกแล้วตราบุญ ยังไม่ครบยกเลย
ไปโรงพยาบาลเหรอครับ เดี๋ยวผมจะไปส่งฮะ
ไม่ต้องเดี๋ยวไปแท็กซี่เอง
คักนางไปไหน
อยู่โรงพยาบาลครับคุณบุญคุณนางไม่สบายเมื่อคืนนี้แล้วก็พาส่งโรงพยาบาล เพราะคุณหมอประสานไปต่างจังหวัด เมื่อคืนนะผมบอกคุณบุญแล้วตอนกลับมา แต่คุณบุญเมาไม่รู้เรื่องเลย มาตีเขาไปนอนเฝ้าเมื่อคืนคุณปรางก็เพิ่งไปเปลี่ยนเมื่อตะกี้นี่เองครับ
ปลาง เมื่อคืนคงร้องไห้ทั้งคืนเลยสิปลาง พี่ไม่เป็นอะไรหรอก อย่าทำหน้าอย่างนั้นสิจ๊ะ พี่ชื่นใจที่ทุกคนเป็นห่วงพี่ ไอ้บุญล่ะ เมื่อคืนเขากลับบ้านหรือเปล่า
กลับค่ะ เมามาก
คงจะยังไม่ตื่น น้าติ่งไปนานแล้วเหรอ
นาง นางเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นมากแล้วค่ะ